สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูพิมพ์เหมือนเดิมนะคะ มาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้ให้การบ้านไว้หนึ่งหน้าใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบการบ้านก่อนนะคะ ว่านักเรียนได้ทำถูกต้องหรือเปล่านะคะอ่ะสิ่งที่จะต้องใช้ในการประกอบการเรียนวันนี้นะคะ ก็มีหนังสือประกอบการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ อ่ะนักเรียนเปิดไปหน้าการบ้านที่คุณครูให้ไว้หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่ะดูจากข้อแรกนะคะ ข้อ สามจุดหนึ่ง นะคะจำนวนที่เขากำหนดให้นะคะ คือ สิบสองบวกสอง เท่ากับช่องว่างนะคะ เขาบอกว่าให้ใช้เส้นจำนวนในการหาผลบวกนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องเอ่อเขียนลูกศรเส้นหลักไปที่เส้นจำนวนตัวตั้งก่อนก็คือจำนวน สิบสอง นะคะจำนวน สิบสอง จะเป็นตัวตั้งเพราะเป็นจำนวนที่มากกว่า จึงจะหาผลบวกได้เร็วกว่าใช่ไหมคะอ่ะเมื่อ สิบสอง เป็นตัวตั้งตัวบวกคือ สอง ใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องนับต่อไปอีก สอง ช่องนะคะ หรือ สอง หน่วยนะคะ หนึ่ง สอง นะคะ จาก สิบสอง ก็เป็น สิบสาม สิบสี่ นะคะ ตัวสุดท้ายที่ลูกศรชี้ก็คือจำนวน สิบสี่ แสดงว่า สิบสี่ เป็นคำตอบหรือผลบวกของ สิบสอง บวกสอง นั่นเองค่ะ สิบสอง บวกสอง เท่ากับ สิบสี่ นะคะ ตอบตอบเป็นตัวเลขไทยเลข สิบสี่ นะคะ อ่ะ ต่อมาดูข้อที่ สามจุดสอง นะคะ โจทย์ให้มาคือ เจ็ด บวก สิบเอ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ดังนั้นตัวตั้งจะต้องเป็นจำนวนที่มากกว่าเพื่อที่จะหาผลบวกได้รวดเร็วขึ้นนะคะ ดังนั้นตัวตั้งก็คือจำนวน สิบเอ็ด นั่นเอง นักเรียนเขียนลูกศรไปที่เส้นหลักจำนวนที่ สิบเอ็ด นะคะ แล้วนับต่อไปอีก เจ็ด นะคะ หรือบวก เจ็ด นั่นเอง สิบเอ็ด และ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ สิบแปด นะคะ จำนวนที่เพิ่มขึ้นคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหมคะ เพิ่มขึ้นอีก เจ็ด นะคะ ตัวสุดท้ายที่ลูกศรชี้ก็คือ สิบแปด นะคะ แสดงว่า เจ็ด บวกกับ สิบเอ็ด เท่ากับ สิบแปด นั่นเอง ตอบตอบเป็นเลขไทยนะคะ เลข สิบแปด นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ดูข้อถัดมาข้อที่ สามจุดสาม นะคะ จำนวนที่เขากำหนดให้คือ สี่ บวก สิบห้า เท่ากับช่องว่างนะคะ ดังนั้นตัวตั้งก็คือ สิบห้า นะคะ ต้องเอา สิบห้า เป็นตัวตั้ง เพราะเป็นตัวเลขที่มากกว่าจึงจะหาผลลัพธ์ได้รวดเร็วนะคะ อ่ะ ตัวตั้งคือ สิบห้า นับต่อไปอีก สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวสุดท้ายที่ลูกศรชี้คือจำนวน สิบเก้า นะคะ แสดงว่า สิบเก้า คือผลบวก สี่บวกสิบห้า เท่ากับ สิบเก้า ตอบตอบเป็นเลขไทย เลขหนึ่งกับเลขเก้านะคะสำหรับการบ้านนะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนพอจะเข้าใจนะคะ ในเรื่องของการใช้เส้นจำนวนในการหาผลบวกนะคะ เส้นจำนวนนี้นะคะ เส้นจำนวนนี้มีจำนวน ศูนย์ถึงยี่สิบ นะคะ ดังนั้นนักเรียนสามารถใช้เส้นจำนวนในการหาผลบวกได้โดยการเอาตัวเลขมากเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็นับต่อไปอีกเท่าจำนวนที่เป็นตัวบวกนะคะ นักเรียนก็จะทราบผลบวกของจำนวนนั้นๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ สองร้อยเก้า นะคะ เป็นเรื่องของการหาผลบวกโดยใช้การบวกจำนวนเดียวกันนะคะ ห้าจุดสาม นะคะ หน้านี้ สองร้อยเก้า นะคะ นักเรียนเปิดหน้าที่ สองร้อยเก้า นะคะ การหาผลบวกโดยใช้การบวกจำนวนเดียวกันนะคะ นักเรียนดูจากรูปภาพนะคะ มีกล่องนมอยู่ทั้งหมดนะคะ มีกล่องนมเป็นรสจืดและรสช็อกโกแลตนะคะ รสจืดมีอยู่ทั้งหมด ห้ากล่อง ส่วนรสช็อกโกแลตมีทั้งหมด ห้ากล่องเช่นกันนะคะ ถ้า ถ้าคุณครูถามว่ามีนมทั้งหมดกี่กล่อง ทั้งรสจืดและรสช็อกโกแลตเลย มีทั้งหมดกี่กล่องคะ สิบกล่องนะคะ ก็คือเอา ห้าบวกห้านะคะ ห้า รวมกับ ห้า เอามารวมกันได้ สิบ ใช่ไหมคะ อ่ะ แสดงว่าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ห้าบวกห้า เท่ากับ สิบ นะคะ ห้าบวกห้า เท่ากับ สิบ นะคะ แสดงว่ามีนมทั้งหมด สิบ กล่องนะคะ ทีนี้ไม่จบอยู่แค่นั้นค่ะ ห้าบวกห้า เรารู้แล้ว ห้าบวกห้า ได้ สิบ นะคะ ทีนี้วิธีการคิดหาผลบวกที่รวดเร็วขึ้นนะคะ นักเรียนจะจำได้ว่า ห้า รวมกับ ห้า ได้ สิบ แน่นอนใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้า ห้าบวกหก ได้เท่าไหร่ ให้นักเรียนนึกอย่างนี้นะคะ คิดในใจแบบนี้ ก็คือเอา ห้าบวกห้า ได้ สิบ ใช่ไหมคะ แสดงว่ามันจะมีเหลืออยู่อีกหนึ่ง เพิ่มอีกหนึ่งก็คือเอา สิบ เพิ่มหนึ่งนั่นเอง เอา สิบ บวกหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็น สิบเอ็ด นะคะ คิดแบบนี้นะคะ ห้าบวกห้า ได้ สิบ แน่นอนใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเอา ห้าบวกหก เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือเอา สิบ บวกหนึ่งนะคะ มีอยู่ สิบ เพิ่มอีกหนึ่งก็คือ สิบเอ็ด นั่นเอง แสดงว่าห้าบวกหกได้สิบเอ็ดนะคะ อ่ะ คราวนี้นะคะ คิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ห้าบวกกับห้าได้สิบนะคะ แน่นอน ห้าบวกกับห้าได้สิบ เราจำได้แล้วใช่ไหมคะ อ่ะ คราวนี้ถ้าห้าบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ ห้าบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ ห้าบวกห้าได้สิบใช่ไหมคะ ดังนั้นห้าบวกเจ็ดก็เท่ากับเอาสิบเพิ่มอีกสองก็เป็นสิบสองนั่นเองนะคะ สิบเพิ่มอีกสองก็เป็นสิบสองนะคะ อ่ะ ดังนั้นเราจะสามารถหาผลบวกนะคะของจำนวนห้าบวกหกหรือห้าบวกเจ็ดได้ง่ายๆ โดยการเอาห้าบวกห้าได้สิบแล้วนับต่ออีก เพิ่มอีกหนึ่ง เพิ่มอีกสองนะคะ เราจะสามารถหาผลบวกได้รวดเร็วขึ้นนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างนะคะ รูปนี้ รูปนี้หกบวกหกได้เท่าไหร่คะ หกบวกหกได้สิบสองใช่ไหมคะ หกบวกหกได้สิบสองคราวนี้รู้แล้วนะ หกบวกกับหกได้สิบสอง หกบวกกับหกได้สิบสองแล้วหกบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ หกบวกเจ็ดก็แสดงว่าต้องเพิ่มอีกหนึ่งแสดงว่าต้องเป็นสิบสามนั่นเองนะคะ อ่ะ คราวนี้จำให้ได้นะหกบวกหกได้สิบสองใช่ไหมคะหกบวกหกได้สิบสองคราวนี้ถ้าเป็นหกบวก แปดได้เท่าไหร่คะ หกบวกแปดก็คือสิบสองเพิ่มอีกสองแสดงว่าต้องเป็นสิบสี่นะคะสิบสอง สิบสาม สิบสี่นะคะสิบสองเพิ่มอีกสองก็เป็นสิบสี่นะคะอ่ะดังนั้นนะคะการหาผลบวกของหกบวกเจ็ดก็คือการเอาหกบวกหกได้สิบสองแล้วเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นสิบสามนั่นเองนะคะการหาผลบวกของหกบวกแปดก็คือการเอาหกบวกหกได้สิบสองแล้วก็เพิ่มอีกสองนะคะก็เป็นสิบสี่นั่นเองนะคะอ่ะต่อมานะคะเจ็ดบวกเจ็ดได้เท่าไหร่คะ เจ็ดบวกกับเจ็ดได้สิบสี่นะคะจำให้ขึ้นใจนะคะห้าบวกกับห้าได้สิบ หกบวกกับหกได้สิบสอง เจ็ดบวกกับเจ็ดได้สิบสี่นะคะเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่จำให้ขึ้นใจนะคะเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะคะดังนั้นเจ็ดบวกแปดได้ ก็คือสิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้านั่นเองนะคะอ่ะต่อมาเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ใช่ไหมคะแล้วถ้าเจ็ดบวกเก้าล่ะเจ็ดบวกเก้าก็คือสิบสี่บวกสองนั่นเองนะคะสิบสี่บวกสองได้สิบหกนะคะ อ่ะต่อมานะคะแปดบวกแปดได้เท่าไหร่คะ แปดบวกแปดได้สิบหกนะคะนักเรียนจำให้ได้นะห้าบวกห้าได้สิบ หกบวกหกได้สิบสอง เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบ สี่ แปดบวกแปดได้สิบหกอีกรอบหนึ่งนะคะห้าบวกห้าได้สิบ หกบวกหกได้สิบสอง เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ แปดบวกแปดได้สิบหกนะคะอ่ะแปดบวกแปดได้สิบหกใช่ไหมคะดังนั้นแปดบวกเก้าได้ ก็คือเอาสิบหกบวกหนึ่งนั่นเองนะคะสิบหกบวกหนึ่งได้สิบเจ็ดนะคะอ่ะแสดงว่าการหาผลบวกของแปดบวกเก้านะคะได้จากการเอาผลบวกของแปดบวกแปดก็คือสิบหกนะคะสิบหกเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดนั่นเองนะคะอ่ะต่อมาเก้าบวกเก้าได้เท่าไหร่คะ เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะคะอ่ะทบทวนอีกครั้งหนึ่งห้าบวกห้าได้สิบ หกบวกหกได้สิบสอง เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ แปดบวกแปดได้สิบหก เก้าบวกเก้าได้สิบแปดจำให้ได้นะคะอ่าถ้านักเรียนจำได้นะคะว่าห้าบวกห้าได้สิบ หกบวกหกได้สิบสอง เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ แปดบวกแปดได้สิบหก เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนักเรียนจะสามารถเอามาคิดได้หาผลบวกได้รวดเร็วขึ้นนะคะอ่ะเขาบอกว่าให้หาผลบวกของเก้าบวกแปดได้เท่าไหร่นะคะเก้าบวกเก้าได้สิบแปดใช่ไหมคะอันนี้เก้าบวกแปดแสดงว่าต้องเอาสิบแปดลดออกไปหนึ่งแน่นอนนะคะดังนั้นสิบแปดลดหนึ่งเหลือสิบเจ็ดนั่นเองแสดงว่าข้อนี้ตอบสิบเจ็ดนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ เอาแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะเรื่องการหาผลบวกโดยใช้การบวกจำนวนเดียวกันนะคะอ่ะนักเรียนดูข้อที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ จำนวนที่เขากำหนดให้ก็คือแปดบวกแปดเท่ากับอะไรเอ่ยแปดบวกแปดได้เท่าไหร่คะดูจากรูปภาพสิอ่ะดูจากดูจากแผนภูมิรูปภาพกรอบสิบนะคะอันนี้คือรูปภาพกรอบสิบนะคะ จำนวนแปดบวกแปดแสดงแบบนี้ค่ะอ่าสีดำมีแปดสีชมพูมีแปดนะคะรวมกันแล้วได้ดูจากกรอบสิบเท่าไหร่คะอันนี้สิบใช่ไหมอ่ะอันนี้มีเท่าไหร่คะ หกนั่นเองแสดงว่าแปดบวกแปดได้สิบหกใช่ไหมคะแปดบวกแปดได้สิบหกนะคะดังนั้นข้อนี้นะคะตอบแปดบวกแปดได้สิบหกใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้นะคะคราวนี้เรารู้แล้วเรารู้แล้วว่าแปดบวกแปดได้สิบหกนะคะดังนั้นแปดบวกเก้าต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่คะเพิ่มอีกหนึ่ง สิบหกก็เป็น สิบเจ็ด นั่นเองนะคะอ่ะแปดบวกแปดได้สิบหกใช่ไหมคะคราวนี้นะคะข้อนี้ข้อนี้ แปดบวกแปดได้สิบหกแล้วถ้าแปดบวกสิบได้เท่าไหร่ก็แสดงว่าแปดบวกสิบต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่คะเพิ่มอีกสองแสดงว่าสิบหกต้องเป็น สิบแปดนั่นเองแสดงว่าแปดบวกสิบเท่ากับสิบแปดไม่ยากเลยเห็นไหมคะเพียงแค่นักเรียนจำให้ได้ว่าห้าบวกห้าได้สิบ หกบวกหกได้สิบสอง เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ แปดบวกแปดได้สิบหก เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะคะแค่นี้นักเรียนก็จะสามารถบวกเลขได้เร็วขึ้นแล้วค่ะ อ่ะต่อไปนะคะข้อถัดมานะคะโจทย์ที่เขาให้มาก็คือเก้าบวกเก้าได้ เท่าไหร่คะ ดูจากแผนภูมิรูปภาพที่เป็นกรอบสิบสิคะสีดำมีเก้าสีชมพูมีเก้าพอรวมกันแล้วอ่ะช่องนี้เต็มกรอบแสดงว่าเป็นสิบ สิบเท่าไหร่คะสิบแปดนะคะแสดงว่าเก้าบวกเก้าได้ สิบแปดนะคะเก้าบวกเก้าได้สิบแปดต่อมา ต่อมานะคะเป็น เก้าบวกสิบนะคะเก้าบวกเก้าได้สิบแปดแสดงว่าถ้าเก้าบวกสิบก็คือเพิ่มมาอีกหนึ่งเป็นสิบเก้านั่นเองนะคะข้อนี้ตอบสิบเก้าแน่นอนนะคะอ่ะเก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะคะจำได้นะเก้าบวกเก้าได้สิบแปดแล้วถ้าเก้าบวกสิบเอ็ดได้เท่าไหร่คะติ๊กตอกติ๊กตอกอ่า เก้าบวกสิบเอ็ดแสดงว่า เพิ่มมาอีกเท่าไหร่คะเพิ่มมาอีกสองก็เป็น ยี่สิบนั่นเองเก้าบวกสิบเอ็ดเท่ากับยี่สิบนั่นเองค่ะเห็นไหมคะไม่ยากเลยเพียงแค่นักเรียนจำให้ได้ว่าจำนวนที่ตัวเลขเหมือนกันบวกกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะคะนักเรียนก็สามารถเอามาเพิ่มเอามาลดได้นะคะ อ่ะต่อมานะคะนักเรียนเปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ อ่ะ ข้อที่สองนะคะเขาบอกว่าให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะอ่ะข้อนี้นะคะหกบวกหกได้สิบสองใช่ไหมคะหกกับหกเลขเหมือนกันบวกกันได้สิบสองใช่ไหมคะแล้วถ้าหกบวกเจ็ดนะคะแสดงว่าสิบสองต้องเพิ่มมาอีกหนึ่งนะคะเพิ่มอีกหนึ่งเป็น สิบสามนั่นเองแสดงว่าข้อนี้ตอบสิบสามแน่นอนหกบวกหกได้สิบสองใช่ไหมคะแล้วถ้าหกบวกแปดได้เท่าไหร่คะ แปดมีค่ามากกว่าหกอยู่แค่สองแต้มแสดงว่าต้องนับเพิ่มมาอีกสอง สิบสองก็คือสิบสาม สิบสี่แสดงว่าตอบสิบสี่แน่นอนนะคะ อ่ะต่อมานะคะตัวเลขที่เหมือนกันก็คือเลขเจ็ดค่ะเจ็ดบวกเจ็ดได้เท่าไหร่คะ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะคะเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่แล้วถ้าเจ็ดบวกแปดได้ ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มนะคะ สิบสี่ก็เป็นสิบห้านะคะอ่ะเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่แล้วถ้าเจ็ดบวกเก้าได้เท่าไหร่คะแสดงว่าต้องเอาสิบสี่เพิ่มอีกสองใช่ไหมคะเจ็ด แปด เก้ามากกว่าเก้ามากกว่าเจ็ดอยู่สองใช่ไหมคะแสดงว่าสิบสี่เพิ่มอีกสองเป็นสิบหกนั่นเองนะคะอ่ะต่อมานะคะตัวเลขที่เหมือนกันรวมกันได้นะคะห้าบวกห้าได้สิบนะคะห้าบวกห้าได้สิบแล้วถ้าห้าบวกเจ็ดได้ ห้าบวกเจ็ดก็คือเอาสิบเพิ่มสองนะคะเป็นสิบสองนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะห้าบวกหกได้เท่าไหร่คะห้าบวกห้าได้สิบแล้วถ้าห้าบวกหกได้เท่าไหร่คะ เพิ่มอีกหนึ่งแต้มก็คือสิบเอ็ดนั่นเองนะคะอ่ะต่อมาแปดบวกแปด แปดบวกแปดได้สิบหกใช่ไหมคะแปดบวกแปดได้สิบหกแล้วถ้าแปดบวกเก้าได้เท่าไหร่คะ แปดบวกเก้าก็จะได้สิบเจ็ดเพราะว่าเก้ามากกว่าแปดอยู่หนึ่งแต้มนะคะเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดนั่นเองเห็นไหมคะหลักการบวกไม่ยากเลยเพียงแค่นักเรียนจำผลบวกจำนวนที่จำนวนเดียวกันให้ได้นะคะห้าบวกห้าได้สิบ หกบวกหกได้สิบสอง เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ แปดบวกแปดได้สิบหก เก้าบวกเก้าได้สิบแปดเพียงแค่นี้นะคะนักเรียนก็สามารถดูตัวเลขแล้วเอามาเพิ่มลดแล้วหาคำตอบได้ง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องของการบวกจำนวนเดียวกันนะคะคุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้วันนี้คุณครูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ